ตอนนั้นอ่ะก็ทำหลักหมื่นเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก น่าจะ 2-3 หมื่นเลยมั้งก็รู้แค่แนวรับแนวต้านรู้แนวรู้ความรู้มันก็เยอะ
ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวตามสัญญาณเดี๋ยวก็น่าจะปัง
ครับ
ตามไปตามมาฮะจาก 6,000 ก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆจนเหลือ 60 เหรียญ
อืม ครับ
กดไอ้60 เหรียญที่เหลือนั่นแหละคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาไม่รีบไงเทรดไปเทรดมาขึ้นเป็นหลักพัน
สวัสดีครับทุกคนครับก็ผ่านมาแล้วนะครับ2 EP EP นี้เป็น EP ที่3นะครับก็เชื่อได้เลยว่าใครที่ฟัง2 EP ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะได้ทั้งแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ได้วิธีคิดไอเดียใหม่ๆทั้งวิธีการใช้ชีวิตและก็วิธีการเทรดอย่างถูกต้องนะครับเรียกได้ว่าจิตวิทยาเนี่ยทุกท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าได้รับฟังรับชมรายการนี้นะครับแต่ใน EP นี้ครับเป็น EP ที่3แล้วนะครับบอกเลยว่าแขกรับเชิญหรือว่า speaker ที่ผมเนี่ยเอามาแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Pok Innovest นะครับกับรายการ Invest Talk ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเอานักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex Crypto หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศหรือว่าทองคำนะครับมาพูดคุยกันทั้งเรื่องของ mindset จิตวิทยาแล้วก็อะไรก็ตามนะครับที่เป็น inspiration ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาฟังแล้วนะครับเกิดไอเดียใหม่ๆเกิด inspiration อยากจะออกไปลุยในตลาดนี้นะครับอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็คือได้รับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับเชิญพี่ชายผมคนนึงมานะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในตลาดนะครับทั้งตลาดคริปโตแล้วก็ตลาดทองคำเนี่ยมา4ปีละนะครับบอกเลยว่าประสบการณ์โชคโชนครับเขาเป็นคนที่เคยเทรดจากพอร์ตพันเหรียญนะครับขึ้นไปถึง 20,000 เหรียญในเวลาไม่กี่สัปดาห์นะครับบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับขอเชิญอาจารย์บาสพัชระ
โอเคสวัสดีครับ
เนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pok Innovest นะครับในรายการ
ครับ
Invest Talk อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้อาจารย์บาสเนี่ยนะครับแนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับว่าเป็นใครยังไงครับ
โอเคครับสวัสดีครับก็ชื่อบาสนะครับพัชระลิมวิภูวัฒน์นะครับก็จริงๆต้องบอกว่าเข้ามาเทรดปีนี้น่าจะปีที่4แล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกจริงๆว่าส่วนตัวไม่ได้จบการเงินนะครับจบวิศวะ
ครับ โห
นะครับใช่จบวิศวะเคมีนะครับมหาลัยธรรมศาสตร์ หลังเรียนจบมาเนี่ยนะครับก็คือไม่ได้มาถึงก็คือแบบเริ่มลงทุนเลยนะตอนนั้นก็เริ่มหางานทำครับก็ทำออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าจุดที่แบบทำให้แบบพลิกเข้ามาดูด้านลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นจริงๆก็บอกหลายๆคนก็อาจจะมองเห็นโอกาสเนาะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าสำหรับบาสก็คือเข้ามาเพราะว่ากำลังมองเห็นวิกฤต ที่มันจะเกิดขึ้นธุรกิจอะไรเงี้ยพอดีตอนนั้นทำธุรกิจออนไลน์นำเข้าสินค้าเข้ามาจากจีน
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าพอดีเลยปีที่เริ่มอ่ะมันเกิดโควิด
โอ้โห
ใช่ แบบเริ่มได้2-3เดือนครับโควิดเริ่มมาการขนส่งก็เริ่มช้าลงอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบพยายามหารายได้จากช่องทางอื่นครับ
ครับ อื
ใช่ก็เข้ามาแล้วก็รู้จัก
ม
Forex เนี่ยแหละอย่างแรกใช่
ว้าวโหเป็นจุดเริ่มต้นที่หลายๆคนเห็นโอกาสแต่อันนี้คือเข้ามาด้วยวิกฤต
ใช่ ใช่ครับ
แต่มีเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับที่เข้ามาในตลาด
อืม
Forex เพราะว่า คือธุรกิจบางธุรกิจเนาะที่มันยังต้องทำที่เป็นหน้าร้านหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้นะครับแต่ว่าธุรกิจการเทรดหรือว่าอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมันสามารถหาเงินได้ใน
อืม ใช่ใช่
คว้าเงินได้ในอากาศต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน
ใช่
นะครับโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
นะครับทีนี้อยากให้อาจารย์บาสเล่าให้ฟังหน่อยว่าเนี่ยประสบการณ์4ปีที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่เป็นจุดที่เป็นจุดที่ turn ขึ้นมาเนี่ยจากแบบว่า
อืม
คนธรรมดาเนี่ย
อืม
นะครับแล้วแบบว่าเจอวิกฤตเนี่ยแล้วอยากมาศึกษาอาชีพเทรดเดอร์เริ่มต้นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ครับ เริ่มยังไงใช่ไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆตอนนั้นเข้ามาอันนี้ขอเท้าความนิดนึงนะเมื่อกี้ลืมเล่านะครับเนาะจริงๆต้องบอกว่าตลาด
ครับ ได้ครับได้ครับ
Forex อ่ะจริงๆรู้จักตั้งแต่ตอนอายุ19
ครับ
นะครับใช่ตอนนั้นอยู่ประมาณปี2
ครับ
แล้วก็แบบตอนนั้นถ้าย้อนไปเมื่อแบบเกือบจริงๆก็เกือบ10ปีแล้วนะตอนนั้นนะก็ตอนนั้นในตลาด
ครับ
Forex อะครับในไทยก็คือไม่ได้แบบมีแพร่หลายมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบขายคลาสแพงๆหมดไปแสนกว่าบาทตอนนั้นนะครับแล้ว
ครับ <laughs> โหตอนนั้นเรียนหมดเป็นแสนเลย
ใช่หมดเป็นแสนถามว่าได้อะไรไหมไม่ได้เลยเลย
ครับ เอ้า
ใช่ <laughs> ก็เหมือนเรียนฟรีอะนะครับแล้วก็เลยแบบไม่ได้คิดจะเริ่มอะไรเงี้ยแต่พอแบบเรากลับมาเริ่มแบบจริงจังอะนะครับตอนนั้นก็คือก็มีรุ่นน้องมาชวนนี่แหละเข้ามานะครับแล้วก็เริ่มจากการเทรดตามสัญญาณ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ก็แบบมีสัญญาณมีแบบเขาบอกมีอาจารย์มี community แบบเนี้ยครับใช่ก็เริ่มจาก
ครับ
เรียนพวกแบบอะไรนะพวกแนวรับแนวต้านฟิโบนัชชีอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาเป็นเดือนกัน
อ่า ครับ
นะครับแล้วมันรู้สึกมันก็เทรดได้อะ ใช่เราก็แบบค่อยๆเพิ่มทุนไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนั้นอ่ะก็ครั้งแรกที่เริ่มเล่นเนี่ยจริงๆน่าจะจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าตัวเลขน่าจะประมาณสัก300-500เหรียญ
อืม ครับ ประมาณ10,000กว่าบาท
ประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะก็ทำหลักหมื่นเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก น่าจะ2-3 หมื่นเลยมั้ง
โห
ใช่ในเวลาประมาณเดือนนึงอ่ะ
ครับ
มันก็เลยได้ใจ
อ๋อ
นะครับใช่ได้ใจว่าแบบใจเราใหญ่นะ
เริ่มห้าวแล้ว
เริ่มห้าวแล้ว
อ่า
แล้วตอนนั้นเหมือนกับโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่น
ครับ ครับ
บอกว่าเนี่ยเทรดได้อะไรก็ไม่รู้ว่าไปตอนนั้นน่า
อ่า
จะ iPhone มั้งตอนนั้นนะใช่เราก็โอเคป๋าไง
อ่า นี
รันเลยค่รับ6,000เหรียญ
โห
ใช่ก็เรียกว่าเติมเรียบร้อยฮะ
อ่า
แล้วตอนนั้นอะเหมือนอารมณ์แบบเราก็รู้แค่แนวรับแนวต้านรู้แนวรู้ความรู้ไม่ค่อยเยอะ
ครับ
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวตามสัญญาณเดี๋ยวก็น่าจะปัง
อืม อืม
ก็เลยตามฮะ
ครับ
ตามไปตามมาฮะจาก 6,000 ก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
อ
จนเหลือ 60เหรียญ
ืม โห
ครับ
จาก6,000สู่60เหรียญ
ใช่
โอ้โหอยากให้ จันบาสเนี่ย เล่าความรู้สึกหน่อยว่า
อืม
ความรู้สึกณตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
ก็ ช็อกครับ ช็อกจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบเสียเงินเยอะขนาดนั้นเพราะว่าในการทำธุรกิจอะไรเงี้ยบางทีแบบเราก็ยังสามารถคุมสต็อกได้อะไรได้เนาะแต่ว่าจริงๆการเทรดมันก็คุมได้แหละแต่ตอนนั้นเหมือนอารมณ์แบบเราไม่รู้จัก
อืม ครับ ครับ อืม
SL
อืม
จริงๆมันรู้แหละอาจารย์บอกให้ตั้ง SL อะแต่เราอะคิดว่าเดี๋ยวกราฟมันกลับตัวมา
อืม อ
แล้วเราก็เล่นสินค้าที่ตอนนั้นก็ไม่ได้เสี่ยงด้วย
ืม ครับ
อย่างส่วนใหญ่ก็เล่นทองคำกันใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าตัวบาร์เนี่ยก็เล่นจากตัวที่เป็นคู่เงิน
อืม
แล้วมันเป็นคู่แบบอะไร NZ N เนี่ยน่ะ NU อ่ะ NU อ่ะ
อ่า NU
ใช่ใช่ซึ่งต้องบอกมันก็ไม่ได้วิ่งแรงเนาะ
ครับ
ใช่แต่วันนั้นอะไรก็ไม่รู้ว่าวิ่งเป็นพันจุดเลย
โห
ใช่ ก็เลยแบบว่าหายเลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบก็ช็อกเหมือนกันต้องใช้เวลาตั้งสตินานอยู่ครับประมาณนั้นใช่
อืม ครับอืม
ใช่
แล้วตอนนั้นมีวิธีการ move on ยังไงบ้างครับจากอารมณ์ความรู้สึกที่มันช็อกแบบนั้น
อืม ก็ต้องพูดตรงๆว่าก็คือออกจากตลาดไปพักหนึ่งแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ออกแบบ100%ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแบบเพื่อนเพื่อนพี่น้องก็ยังเทรดกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วเราก็นั่งกลับมานั่งคิดตัวเองว่าเฮ้ยเพื่อนเราหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ยังเทรดกันได้นะ แล้วทำไมเราแตกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
โอ้ เออเพราะอะไร
นั่นสิตอนนั้นก็เลยแบบเริ่มถามตัวเองละ
<laughs> อ่า
แล้วก็ได้เหมือนแบบเราตกผลึกอะค่อยๆตอบจนเราเจอว่าอ๋อเราไม่คุ้มความเสี่ยง
ครับ อืม
ใช่แต่ถามว่าระหว่างนั้นนะเรายังกดเทรดอยู่ไหมก็กดครับกดไอ้60เหรียญที่เหลือนั่นแหละ
ครับ อาสู้ต่อ
ก็ สู้ต่อคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาไม่รีบไงกดไปเรื่อยๆครับที่วันละ300จุด400จุดไปเรื่อยๆครับใช่
ครับ อืม
เทรดไปเทรดมาขึ้นเป็นหลักพัน
โอ้โฮ
ใช่ ใช้เวลาเดือนหนึ่งอะประมาณเดือนหนึ่ง
จาก6,000ลงมาสู่60
ใช่
และจาก60ขึ้นไปสู่หลักพันเหรียญ
อืม
โอ้โฮ
ใช่ครับ1 เดือน
1เดือน
ใช่
เฮ้ยพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าใช้กลยุทธ์อะไรบ้างผมว่าน่าจะมีเพื่อนๆในช่องของผมเนี่ยอยากจะรู้
อืมครับก็ตอนนั้นจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าส่วนตัวไม่ได้เทรดทอง
ตอนนั้น ครับ
คู่เงิน100%
อา
นะครับแล้วก็จริงตอนนั้นรู้จักแค่ Sto RSI นะ จริงรู้แค่นี้จริงๆใช่แล้วมันอารมณ์เหมือนแบบตลาดมันเหมือนให้อะครับมัน
<chuckles> เออ
sideway อะไรเงี้ย
อ
แล้วก็เก็บืแบบรอบละ300จุด400จุดอะไรเงี้ยแต่หลักๆก็คือมี
ม ครับ
SL ทุกไม้อะไรแบบเนี้ยใช่
อา อื
แค่นั้นเองครับเทคนิคประมาณนี้
ม อ๋อ
basic เลย
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้มี SL
ไม่มี SL
โอ้โฮแต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นนักเทรดใหม่ครับเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ตั้ง
ครับ
SL
ใช่
เพราะว่าเขาให้ความหมาย SL ว่าแบบแพ้ตลาดอะไรเงี้ยโดน SL แล้วมันต้องสูญเสียตังค์อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เอออยากจะถามว่าอาจารย์บาสได้เรียนรู้อะไรบ้างจากบทเรียนที่ไม่ได้ตั้ง SL ในรอบนั้นครับ
เขาเรียกว่าคือต้องบอกครับว่าจริงๆผมมองว่าการเทรดมันคือการทำธุรกิจนะ
อืม
เหมือนกันคืออย่าง
ยังไงอะยังไง
แบบบางทีอ่ะเราทำธุรกิจเราก็ต้องมีจุดที่ขายอมขาดทุน
อืม อาครับ
ใช่ไหมในการเทรดมันก็เหมือนกันนะครับแต่บางทีเนี่ยการที่เราแบบไม่มี
ครับ
SL เนี่ยมันเหมือนอารมณ์แบบผมว่ามันคือการ แทงแทงต่ำแทงสูงเนี่ย
อ๋อ
แบบนั้นเลยคือมองว่าถ้าไม่มีนะมันคือถ้าแพ้เนี่ยคือจบ
<chuckles> อา
ถ้าได้คือได้ใช่ปะ
ครับ
ใช่ ก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆมันคือเรายอมแพ้น้อยอะอย่างน้อยๆวันนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้ตลอด
อา ครับ
ใช่มันคือเราแค่แพ้ในศึกเล็กๆแต่เราจะชนะในสงคราม
อืม อื
มันเป็น feel นั้นเลยใช่ครับก็บางทีอะเราอาจจะแพ้แบบวันนี้
ม ครับ
อาจจะแพ้2-3วันเลยก็ได้
อา
แต่วันที่4อะ cover หมดเลยแต่ตอนชนะ
อ๋อ
มันก็ดีดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติตั้งแต่วันแรกเราไม่มี SL
อา
แล้วปล่อยลากไปเลย อาจจะแพ้ตั้งแต่วันแรกแล้วก็จะไม่มีทุน <laughs> นะครับไปวันที่สี่แล้ว
โห งานหยาบเลย
งานหยาบเลยครับใช่
โอ้ แล้วตอนช็อตที่โดน6,000เหรียญเนี่ย
อืม
คือโดนลากไปกี่จุดครับตอนนั้น
อืมกี่จุดนะ
ออกออเดอร์หนักใช่ไหมครับหรือยังไงครับตอนนั้น
6,000เหรียญน่าจะกดไป6-7หลอตนี่แหละ <laughs> ใช่ใช่ใช่คือไม่ได้ไม้หนึ่ง6-7หลอตนะแต่รวมๆกันอะ6-7หลอต
โอ้โห อ่า อ
<laughs> ใช่ครับอืม
ืม ก็เลยโดนลากชุดเดียว
ชุดเดียวเลย
ปั้งหายเลย
ใช่วันสิ้นปีด้วยจำได้เป็นช่วงวันสิ้นปี
อื
อืมใช่ครับ
มโอ้แล้วมีประสบการณ์อื่นอีกไหมครับคือเชื่อได้เลยว่าอย่างอาจารย์บาสเนี่ยเทรดมา
อืม ครับ
4 ปีเนี่ย
อืม
น่าจะมี อะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่ในตลาดการเงินอ่ะไม่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในตลาดการเทรดสกุลเงิน
อืมอืมอืม อืม
มีตลาดอื่นอีกไหมครับที่เทรดมาแล้วแบบเจอประสบการณ์ที่แบบโอ้โห ฉันแบบเจ็บปวดเหลือเกินอะไรเงี้ยครับ
มีนะ มี
อ่ะ
คริปโตฮะ
ต่อ คริปโต
ใช
โอ้โห่ ตอนปีคศไหนครับอันนี้
ก็ ตอนนี้ปีไหน24ใช่ปะก็ประมาณสัก21เนี่ยประมาณ21
24
22 22ประมาณนั้น
21 ก็คือ21 22หลังจากที่ halving เสร็จ
ใช่
แล้วก็เทลงมาแรงๆ
ใช่ตอนนั้นมันจะมีจังหวะที่กราฟพุ่งเลยเนาะ
ครับ
แล้วต้องบอกว่าอารมณ์แบบเหรียญเล็กเหรียญน้อยก็มาหมดเลย
อ่ารวยเลยตอนนั้นอ่า
ใช่รวยเลยเรียนตรงเรียกว่าเรียนลงตัวไหนมาปุ๊บรู้เลยขึ้นบวกแน่นอน
ครับ อ่า
นะครับใช่แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ซื้อตามเหรียญพวกนั้นด้วยแหละแต่ว่าหลักๆก็จะลงแบบเหรียญใหญ่ๆเช่นแบบบอกได้ปะก็ยังได้ก็Polkadot
อืม ครับ
อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ลงไปส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แบบ
ครับ
แต่เราก็ได้กำไรมานะจาก Polkadot จริงๆได้มาสองสามเด้งนี่แหละได้มาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งมันก็โอเคนะครับแต่ว่าเหมือนอารมณ์แบบพอมันได้อะ
ครับ
มันได้ใจ
อืม
ก็เลยแบ่งกำไรสักประมาณ50%ของพอร์ต
อืม
ไปใส่ในเหรียญเล็ก
อืม
ที่เขาบอกกันว่าเป็นลูกของ Polkadot
เรียนกาวสายกาว
เหรียญกาว
อ่า
ช่วงนั้นมันจะเป็นจังหวะที่ Polkadot อ่ะมันมี chain กับมันใช่ไหม
ครับ
แล้ว Binance เนี่ยมันก็ออก เหรียญย่อยมาเยอะไปหมดเลยเงี้ย
อ่าโอ้เพียบเลยตอนนั้นอ่ะ
เพียบเลยเหรียญมูลเหรียญอะไรเยอะมาก
เยอะมาก เออ
แล้วเราก็ไปลงตัวหนึ่ง ชื่อ KR
อ่า
คาครับตัวนั้นอ่ะ
ครับอ๋อ
ก็ต้องบอกว่าตอนแรก work มาก
อ่ะ
ราคาเหรียญอยู่ประมาณเกือบ10เหรียญ
อืม
ตอนเนี้ยศูนย์จุดนิดๆใช่
โอ้โหเรียกได้ว่าเกือบ 100%
เรียก 100% ใช่โค้งมันกลับมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นลงไปรวมๆ600,000มั้ง
<laughs> กี่แสนนะครับ
หก
โอ้โห
หกแสนครับเหลือ20,000มั้ง ใช่ใช่ก็เจ็บเจ็บหนักเลย
อ
นะครับส่วน Polkadot ที่ถือตอนนั้นก็ดอย
ืม ครับ
ก็ดอยเรื่อยๆอยู่
โอ้โห
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่รู้เลยว่าคริปโตอ่ะมันจริงทุกผมมองทุกตลาดมีความเสี่ยงเท่ากันแหละ
ครับ
แต่แค่อยู่ที่ว่าเราจะเสี่ยงกับอะไรมากหรือน้อยกว่ากันแค่นั้นเองอะไรเงี้ยืใช่
อ ม
เพราะถ้าคริปโตอ่ะถ้าเราถือเหรียญใหญ่อ่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ใช่เหรียญเล็กอาจจะแบ่งสัก5% 3%ก็พอละต่อพอร์ตหรือ10 ก็ได้อะ
อืม ครับ
พอครับที่เหลือก็อยู่เหรียญใหญ่ไปนั่นเองอืม
อืม อืมโอ้โห
ใช่ใช่
คือหลังจากที่ฟังมาเนาะเพื่อนๆครับ
อืมครับ
ไม่ธรรมดานะครับผู้ชายคนนี้นะครับเขาแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกตลาดเลย
<laughs> ครับ
นะครับถามหน่อยว่าในช็อตที่ จากแบบเราดูเหรียญอะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ครับในช่วงที่คริปโตขึ้นเนี่ยแต่ละคนก็จะเปิดพอร์ตมาผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ตื่นเช้ามารี
อืม อืม
Bitkub รี Binance โอ้โห
บวกทุกวัน
บวก 10%ว่ะตื่นมาอีกบวก 20%
อืม
แต่มันก็อีกมีอีกสภาวะหนึ่งที่หลังที่จาก halving เสร็จอีกประมาณแบบไม่ถึงปีอะผมจำได้ เหรียญเริ่มทยอยร่วงร่วงร่วงลงมา
ใช่ใช่
นะครับแล้วเรารีทุกวันก็จะแบบ เหมือนแบบโดนมีดอะกรีดแทงหัวใจทุกวันเนี่ย
ใช่ จนสุดท้ายก็คือไม่เปิดอีกเลย
เออจนสุดท้ายไม่เปิดอีกเลยอยากจะรู้ว่าชานบาสมีวิธีแบบฮิวใจตัวเองยังไงอะในวันที่แบบว่ามันดูทุกวันละโอ้โหจาก600,000เหลือ500,000เหลือ400,000เหลือ100,000จนเหลือ20,000เนี่ยมีวิธีการฮิวใจตัวเองยังไงบ้างครับตอนนั้น
อืม อืม ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าในฝั่งของสถานการณ์ตอนนั้นน่ะน่าจะคิวให้กราฟมันขึ้นไม่ได้
อ่า ครับ
ถูกไหมมันไม่ทางเราไม่มีทางเสียให้กราฟมันขึ้นได้อยู่แล้วครับ
อ่า
แต่สิ่งที่เราทำได้อาจจะเป็นการกลับมาดูตัวเอง
อืม
ว่าไอ้ก่อนที่เราจะพอร์ตโตอะ
อ่า
เราทำอะไรให้มันโต
ครับ
แล้วเราค่อยกลับมาโฟกัสครับแค่นั้นเอง
อื ม
ใช่ก็คือเอาตัวเองออกจากตลาดนั่นแหละแล้วก็กลับมามีสติ
ครับ อืม
แล้วก็นั่งเลิกว่าแบบเดี๋ยวมันจะขึ้นอะไรเงี้ยเรากลับมาทำงานหาตังค์ก่อน
เออ อ๋อ
ใช่หาทุนก่อนเผื่อแบบวันหนึ่งมันมีโอกาสอะเราจะได้เอาทุนตรงเนี้ยไปแบบไปลงทุนอะไรเพิ่ม
อ
ใช่ครับมันืก็ยังจะมีโอกาสในการ
ม
return อยู่
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองเนาะ
ใช่
คือบางทีหลายๆครั้งคือบางคนแบบเฝ้ารอไง
อืม
แต่ประเด็นคือเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้
ใช่
เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอเหรียญเนี่ยที่เราถืออยู่มันจะขึ้นตอนไหน
จริงครับ
แต่สุดท้ายคือเราอยู่ในโลกเราก็ต้องกินต้องใช้ทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาตัวเองออกไป action ทำงานบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม ใช่
อย่างที่จารย์บาสได้พูดมานะครับแล้วช็อตที่โดนช็อตนั้นเนี่ย
ครับ อืม
บทเรียนอะไรที่มันสั่งสอนให้จารย์บาสแบบโอ้โหฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าได้สิ่งที่ได้ครับก็คือเราจะมีสติมากขึ้นในการลงทุนถามว่ามันเรายังมีความรู้สึกแบบยังอยากเหรียญเก่าอยู่ไหมมันก็ยังมีแหละ
ครับ อ่า อ่า
มันก็เรื่องปกติมันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่า
มันเหมือนหวยอะที่ไม่มีวันหมดอายุอะ
ใช่แต่เราแค่ต้องแบ่งสัดส่วนที่แบบมันอาจจะเป็นตัวที่เรารับได้อะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่แบบ all in แบบช็อตนี้เปลี่ยนชีวิตอะไรเงี้ยมันืก็มีแหละผมเชื่อมันมี
อ ม ตอนนั้น all in
เออใช่ตอนนั้น all in
ครับ
มันก็เชื่อว่ามีแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบช็อตนั้นสำหรับเราไง
อ่า อืม
เพราะนั้นยังไงสุดท้ายอ่ะมันก็คือการกระจายความเสี่ยง
อ
ในทุกๆตลาดครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตหรือ
ืม
forex อะไรเงี้ยถ้าเรากระจายความเสี่ยงดีอ่ะสุดท้ายชีวิตเราก็ยังดำเนินต่อไปได้
อื
อืม
มแต่แล้วตอนนี้ครับคือการกระจายความเสี่ยงสำหรับอาจารย์บาสเนี่ยกระจายอยู่ในตลาดไหนบ้างครับตอนนี้
อืมครับก็จริงๆก็พูดได้อะ <laughs> โอเคได้เนาะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
โอเค ก็จริงต้องบอกว่าถ้าในตอนนี้ที่ลงอะครับก็จริงๆก็จะเป็น
ครับ
forex กับคริปโตเป็นหลักนะครับแต่ก็จริงๆก็มีมองแบบหุ้นจีนหุ้นแบบอเมริกาไปบ้างอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าแต่ก็คือสัดส่วนตอนนี้อยู่ในคริปโตส่วนใหญ่
ครับ อืม อื
ใช่แต่เราก็คงไม่ไปถือเหรียญเล็กๆแล้วเนาะใช่หลักๆผมก็ตรงๆก็ยังถือ
ม <laughs>
Ethereum อะไรเงี้ยใช้
ครับ
Ethereum Bitcoin เป็นหลักๆเพราะว่า เรามองว่าเอาเหรียญที่มันมีผลตลาดจริง ๆ ดีกว่า
อ
อะไรเงี้ยืเพราะถ้าเป็นเหรียญเล็กเวลามันลดลงเนี่ย
ม ครับ
มันต้องรอตลาดมันต้องรอเหรียญพวกเนี้ย
อ่า
ขึ้นก่อนอีกใช่ครับก็เลยแบบว่าเอาแบบความอย่างน้อยๆเราก็ยังมีความปลอดภัยบนความเสี่ยงอืม
ครับอืม
ใช่ใช่ครับ
อะไรคือความลำบากมากที่สุดตั้งแต่อยู่ในตลาด Forex มา4 ปี
อืม การไม่ได้นอนเนี่ย จริงๆก็คือการนั่งเฝ้ากราฟ
<chuckles> อ่า
ใช่ครับคือ
มีประสบการณ์นั่งเฝ้ากราฟกี่วัน
มีก็มันจะเป็นวันเหรอ3 วัน
3 วันแบบ
3วัน
ไม่นอนเลยเหรอ
อืมก็เรียกว่าหลับหลับตื่นตื่นครับหลับหลับตื่นตื่นตอนนั้นเป็นช่วงที่
อ๋อ
JPY
อ่า
จะ เมื่อ2 ปีก่อนมันจะมีจังหวะที่อยู่ดีประเทศญี่ปุ่นแบบบอกว่าเนี่ยปล่อยแล้วใช่ไหม JPY แล้วดีดยับเลยใช่ไหมฮะ
อ่า อ่อนค่ายับเลยตอนนั้นน่ะอ่า
ใช่เลยแล้วก็เราก็รอเดี๋ยวมันก็คงกลับมา
อืม
คำตอบสุดท้ายคือไม่กลับมานะ3 วันนั้นนะก็เราก็เลื่อน
ครับ
SL ไปเรื่อยๆเติมพอร์ตไปเรื่อยๆใช่ครับก็บอกแล้วว่าจริงๆการตลาดไอตัวตลาดเนี้ยผมว่าสุดท้ายมันก็มีโอกาสเสมอแล้วแหละแต่ว่าเราแค่ต้อง
เออ ครับ
อย่าไปฝืนมัน
อ่า
ถ้าเราเริ่มรู้ว่ามันผิดแผนแล้วเนี่ย
เออ
cut ครับยอม แล้วเอาเวลาแบบไปพัฒนาตัวเองเพิ่มดีกว่า
อืม ครับ
ใช่แล้วสุดท้ายเราก็จะหาจังหวะที่เอาคืนได้อยู่ดี
ว้าวโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เป็นอีกหนึ่งมุมมอง
ครับ
นะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนาะที่เข้ามาเป็นเทรดเดอร์ใหม่ครับ
อืม
คือจะไม่ค่อยยอมเท่าไหร่
ไม่ค่อยยอม
เพราะด้วยจิตวิทยาลึกๆคือเขาอยากได้แต่เขาไม่ยอมเสีย
อืม ใช่เลย
อาจารย์บัส ผ่านจุดนี้มาได้ยังไงใช้วิธีคิดไหนที่แบบว่า เคยแบบอุ๊ยอยากได้นะไม่ยอมเสียไม่ยอมคัด
อืม อืม
แล้ว mindset ไหนที่อาจารย์บัสอยากจะฝากให้กับเพื่อนๆในรายการ Invest Talk ให้ได้ฟังนะครับว่า
อืม
จุดเปลี่ยนนะครับวิธีคิดเนี้ย
ครับ
นะครับมันคืออะไร
จุดเปลี่ยนเนี่ยจริงๆมันจะมีจุดยู่หนึ่งขอเล่านิดนึงจุดเนี้ยครับแต่ซึ่งจริงๆมันจะเกี่ยวเรื่องกับตรงนี้แหละ
ครับ ได้ครับ อ่า
นะครับคือจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลังจากที่อยากเสียไปแล้วไอ้ตัว1,000 เหรียญอ่ะ
อ่า
ถกไอ้60 เหรียญขึ้น1,000แล้วแต่ครับตอนนั้นอ่ะมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ตอนนั้นเหมือนทำธุรกิจ
ครับ อ่า
แล้วเงินมันเข้าเยอะมาก
ครับ
จนแบบเราสามารถเปย์ได้เดือนละแสนอ่ะในตลาดนิ่งๆเลยเงี้ยซึ่งสิ่งที่ทำอ่ะ
หมายถึงจ่ายให้กับตลาดได้เดือนละเป็นแสนโอ้โห
จ่ายให้ตลาดเดือนละแสนใช่ ซึ่งตอนนั้นอ่ะเรานั่งทำอันนี้
อ่า ครับ
คือเอา100 เหรียญมา แล้วก็คิดว่าเดี๋ยว100 เหรียญเนี่ยเดี๋ยวมันโตได้เพราะเราเล่นบนตลาด
อืม
leverage ใช่ไหม
อืม
ก็เลยเอา100 เหรียญครับไปกดทีปกติมันจะเท่าไหร่นะหารหมื่นนะตำเสร็จ
กด full margin
full margin เลย
อ่า
กดไป 0.2 วิ่งไป300จุดบิน
อ่า
ทำอย่างเงี้ย กดไปกดมาเพราะมีเป้าหมายว่าอยากจะได้ล้านหนึ่ง
ครับ
ใจสั่ง <laughs> ใจสั่งพัน
เออ
นะครับกดไปกดมาสูงสุดได้นะได้ประมาณ60,000 บาทก็2,000 เหรียญนี่แหละ
โห เออ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยก็แตกภายในครึ่งชั่วโมง
โห
แต่เรารู้ตัวอีกทีก็คือ แทนที่มันจะโตต่อครับกลายเป็นว่าเหลือศูนย์
ครับ อ
อืมืใช่แล้วตอนนั้นมันโชคดีเหมือนฮิวตอนเราฮิวตัวเองได้เพราะว่ามันมีเงินจากธุรกิจ
ม อ
อยู่อะไรเงี้ยมันืก็เลยยังมีพอมีตัง
ม
cash flow อยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าสิ่งที่ได้กลับมาเลยก็คือผมว่าก่อนที่เราจะได้กำไรเนี่ยอย่างที่เทรดเดอร์หลายๆคนพูดแหละเนาะผมก็พูดเหมือนกันคือ
อ๋อ ครับ ครับ อ่า
ดูก่อนว่าเรา loss ได้เท่าไหร่
อืม
ใช่ครับมันไม่มีคำว่า loss เยอะเกินไปหรอกมันมีแต่ว่าใจเรารับไม่ไหว
ครับ อืมอืมจริงอันนี้จริงอันนี้จริง
แค่นั้นเองจริงๆถ้าเรามีแบบตัวเลขที่เรารู้แล้วเฮ้ยสมมตินะวันนี้เราแพ้ได้500เหรียญ
อ่า
ก็คือพอ
ครับ
แล้วก็ไปทำอย่างอื่นครับแล้วค่อยเล่นใหม่ก็ไม่สาย
อืม
จริงคืออย่าคิดว่ามันเสียเวลาหรอกเวลามันก็เดินของมันอยู่แล้วแหละ
ครับ
ใช่ครับเอาจริงๆเวลาเราเทรดเนี่ยมันก็คือเราก็แค่กดใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วเราก็รอ
อ่า
ถูกไหมแล้วถามคือแล้วระหว่างรอเราทำอะไร
เออ
แค่นั้นเองใช่ถ้าเราแบบใช้เวลาที่เรารอครับไปแบบไปวางแผนเพิ่ม
ครับ
ไปแบบไปเรียนเพิ่มไปอะไรอย่างงี้เพิ่มเนี่ยเชื่อว่าสุดท้ายผลลัพธ์อ่ะมันจะค่อยๆสะสมเนาะเรื่อยๆจนมันเกิดเป็นผลลัพธ์ที่มันแบบเปลี่ยนแปลงได้
ครับ อืม ว้าว
นะใช่นั่นเอง
โอ้โหลึกซึ้งลึกซึ้ง
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ยิน Key Success อะไรบางอย่าง
อืม ครับ
นะครับในเรื่องนี้เนาะ เออคำถามที่ผมอยากจะถามอีกแล้ว
อืม
เวลาที่จารย์บาสกด นะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลากดออเดอร์เสร็จ ทำอะไรครับเฝ้าส่วนมากอ่ะ
ใช่เฝ้า
จะเฝ้ากราฟจะดูโอ้โหยิ่งพอร์ตแดงเนี่ยเริ่มความเครียดเริ่มขึ้นละ
อืม
พอร์ตฟ้าก็จะดีใจแล้วก็แบบว่าเปิดดูกราฟตลอดเวลาเห็นพอร์ตแดงพอร์ตฟ้าอารมณ์เนี่ยคือเรียกได้ว่า
ใช่
dynamic แทบจะเป็นไบโพล่าละ
<laughs> ใช่เลย
<laughs> ผมเชื่อว่ามีหลายคนเป็นนะ
อ่าฮะ
แล้วจารย์บาสมีวิธีการยังไงแบบว่าให้รับมือจัดการกับสภาวะอารมณ์ตัวเองได้หลังจากที่กดออเดอร์แล้ว
อืม พยายามทับมือตัวเองอะ
อ่า
ก็คือกดปุ๊บแล้วก็วางไว้เลย
ครับ
แล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำ
อ่า
อย่างนั้นเลยคือ
เช่น
เช่นก็เราชอบอะไรก็ทำอะเช่นไปดูหนังอะไรเงี้ยหรือมันก็แบบเล่นเกมก็ได้
เออ ครับ
ใช่แล้วก็วางมันไปไกลๆเลยนะครับใช่แค่นั้นเองแต่อย่างที่ย้ำไปบอกไปเมื่อกี้คือดูก่อนเรา
อืม
loss ได้เท่าไหร่
ครับ
สุดท้ายถ้ามันจะ loss จริงๆก็ยอมครับแต่ว่าถ้ามันตามแผนก็ดี
ครับ อ
แค่นั้นืเองคิดว่ามันสัจธรรมของโลกอะ
ม ครับ
มันคือมันมีแพ้มีชนะ
อ่าจริงๆครับ
เนาะมีแพ้มีชนะ แต่ว่าถ้าเรายังมีลมหายใจมันก็มันเอาคืนได้ครับแค่นั้นเอง <laughs> ตามนี้เลย <laughs> ประมาณนี้
<laughs> โอ้ มันคือ mindset ของว่าการไม่ยอมแพ้
ใช่แต่เราก็ปลงนะปลงบนโลกความเป็นจริง
เออ ครับ อืม
<laughs> ประมาณนี้ ใช่
โอ้โหก็นี่แหละผมว่าบางทีอ่ะตัวเลขทางจิตวิทยาของแต่ละคนนะครับมันไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
คือบางคนคือ loss ได้500เหรียญเนี่ย
อืม
โอ้โหเจ็บปวดมาก
ใช่
แต่สำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง loss 5เหรียญเนี่ยก็เก็บเจ็บก็เครียดก็เจ็บได้นะครับ
ก็เครียดแล้ว ใช่ใช่
คือต้องถามกลับไปที่ตัวเองเนาะ
อืม
ว่าก้าวเข้ามาสู่ในตลาด Forex เนี่ยหรือว่าตลาดเทรดทองคำคริปโตเอยหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศอะไรก็ตาม
อืม
นะครับว่าวันนี้คือเรา loss สูงสุดได้เท่าไหร่เราสบายใจ
ใช่ใช่
พอถ้าเราสบายใจเสร็จปุ๊บเนี่ย การเทรดมันถึงจะไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้น
อืมใช่
นะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์บาสพยายามฝาก นะครับอ่ะเดี๋ยวคำถามสุดท้ายละ
ครับ
นะครับ อยากจะให้จารย์บาสได้แชร์หน่อย หรือว่าให้บอกกับเพื่อนๆทุกคนในช่อง Pok Invest นะครับกับรายการInvest Talk ของเราเนี่ย ถ้าคนคนหนึ่งที่แบบใหม่กิ๊กเลย
อืม
อยากจะเข้ามาเป็นโปรเทรดเดอร์นะครับในหลาย
ครับ
ๆ ตลาดเหมือนอาจารย์บาสเนี่ย
อืม
อยากจะเทรดเก่ง อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนอาจารย์บาสเนี่ย ต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็ต้องฝึกฝนวางใจกับตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็มี2อย่าง
ครับ
นะครับอย่างแรกคือเริ่มเรียนรู้
อืม
นะครับอาจจะหาคนที่แบบเทรดได้จริงๆแล้วก็แบบก็เรียนกับเขานะครับเพราะว่าจริงๆการลงทุนความรู้เนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าเราที่เสียเงินในตลาดแน่นอน
ครับ อืม ครับ อ่า
อันนี้เรื่องจริง
ครับ
นะครับก็อย่างที่2ก็คือการที่เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อ่า
อย่างบางทีเรากดออเดอร์เนี่ยมันก็คือการกด
ครับ
buy กด sell
อ่า
ถูกไหมครับแต่ว่าบางทีเราก็แค่ต้องย้อนกลับมาดูว่าเหตุใดเราถึงกด
ครับ
ออเดอร์นั้นๆเนี่ยอาจจะต้องทำเป็นตัวของ Trade Journal ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่บันทึกเลยแล้วเราก็เทรดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่มีวันรู้ตัวเองเลยว่าเราเป็นคนแบบไหนเช่น
ครับ อืม อืม
เราเป็นคนเทรดสั้นเราเป็นคนเทรดกลับตัว
ครับ ครับ
เราเป็นคนเทรด run trend อะไรเงี้ย
ครับ
เราจะไม่รู้แต่ถ้าสมมติเราเทรดไปเรื่อยๆแล้วไม่มีการบันทึกนะ มันจะกลายเป็นว่า เราก็จะมโนเองว่าเราเป็นแบบนั้นอะ
อ่า
ใช่เราเคยมโนกันว่าตอนที่ไม่บันทึกนะเคยมโนว่าอ๋อฉันเป็นเทรดตามเทรน follow
อ่า
สักพักอ้าวกูเป็นเราเป็นแบบฝั่งแบบ reversal นี่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องรู้ตัวเองก่อนแล้วเราถึงจะพัฒนาต่อยอดได้
ครับ อืม อืม
ใช่ครับ อืม
โอ้โห บันทึกสถิตินั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับเพราะอะไรตัวเลขไม่เคยหลอกใครครับ
อืม
มีแต่เราต่างหากที่หลอกตัวเอง
ใช่เลย
<laughs> โอ้โห สุดยอดนะครับก็สรุปละสั้นๆที่จารย์บาสให้มา2ข้อหนึ่งคือต้องเรียนรู้ก่อนใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ อืม ใช่ครับเรียนรู้ก่อน
ก็การลงทุนในตัวเองไม่เคยทำให้ใครขาดทุนอยู่แล้ว
อืม
2ก็จด trading journal นะครับหรือว่าจดสถิตินี่แหละนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่านิสัยหรือว่าใจคอในการเทรดของเราเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ถ้ามีสตินะครับมีสถิติเดี๋ยวเราจะมีสตางค์จากการเทรดเอง
เฮ้ย
นี่โอ้โหคิดได้ไง
ใช่เลย
<laughs>
<laughs>
work มากนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณความรู้แล้วก็ mindset ดีๆจากอาจารย์บาสมากเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในหลายๆตลาดนะครับทั้งตลาดทองคำแล้วก็ตลาดคริปโตด้วยนะครับแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลายๆคนถ้าฟังวันนี้แล้วเนี่ยอย่างตั้งใจเนี่ยน่าจะเห็นมุมมองในการเทรดเนาะแล้วก็ได้เก็บเอาประสบการณ์เนี่ยที่อาจารย์บาสเนี่ยได้แชร์มานะครับเอานำกลับไปใช้นะครับแล้วก็ปรับปรุงนะครับทำให้การเทรดของเราเนี่ยคือหรือว่าการลงทุนของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนน่าจะได้แรงบันดาลใจจาก EP นี้ครับก็ สำหรับสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์บาสฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
โอเคครับก็มีช่อง YouTube นะครับชื่อบาสพัชระนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ป๊อกใส่ไว้เนาะแล้วครับแล้วก็ในตัวแฮชแท็กก็จะเป็นเทรดสั้นพาปัง
ครับ ครับ ครับได้ครับ ครับ
นะครับอันนี้อยู่ในทาง TikTok นะครับประมาณนี้ครับใช่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางของอาจารย์บาสเลย
ครับ ครับ
นะครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับใครได้คุณค่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่เขาอยากจะศึกษาความรู้เรื่องของการลงทุนและการเทรดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์บาสครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ